ฝ่าแม่ง <laughs> ฝ่า เฮ้ย โอ้ยนี่สัน 350Z ฝ่าไฟแดงก็เป็นอย่างนี้แหละ ขับไปเรื่อยๆ เอ้า เราต้องลงไปข้างล่าง ผมก็ได้ขึ้นมาข้างบน ไม่เป็นไรข้างหน้ามีเลี้ยวได้อยู่ ไหนฟะแยกขวานี่เฮ้ย น่าจะมีระบบไฟเลี้ยวเกมนี้เนี่ยเกมนี้ชนคนไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องห่วงไม่เหมือน GTA ชนคนมุกคนจะทะลุไปเลยอะฮะ ไม่เป็นไร ถึงเช็คแล้ว ที่ไหนวะเนี่ย จอด จอดสิ จอด จะทำเลยแทนเนอร์
You see that sign?
เห็นป้ายนั้นไหม
Do it, Tanner?
มันบอกว่า do it Tanner
Man, that billboard's been there for years.
เฮ้ยไอ้ป้ายนั้นมันอยู่นั่นมาเป็นปี
This is too freaking weird.
เลยนะ มันแปลก ดีว่ะ
Okay, I'm gonna try it again.
เฮ้ย เดี๋ยวขอลองอีกทีนึงดิ
Try what?
ลองอะไร
Believe me, I'm not sure myself, but here goes.
เชื่อ เถอะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวลองดูปึ๊บ
<gasps> How
เฮ้ย
am I up here?
อุ้ย ตกใจ
Oh, God.
เฮ้ย เฮ้ย
I'm not falling.
เฮ้ย กำลังจะ ร่วงเฮ้ย
I gotta get down.
ต้องลง ต้องลง เฮ้ย เฮ้ย
Focus, focus.
เฮ้ย ตั้งใจ ตั้งใจ โอเค
There. I'm good.
เข้าไปในรถ เฮ้ย ยังไม่ตาย
Well, I'm not dead,
เราอยู่ในรถจอร์จนีออนนะฮะ
and I'm not
ตู
me.
ไม่ใช่ตู
Now, do it again?
ทำอีกรอบหนึ่ง โอเค คือเกมเนี้ยเราจะเป็นระบบเนี้ยที่ ผมว่าเราจะเข้าสิง
Come on, John. It's easy.
เอาเลยจอน ไม่ยากหรอก เอาละนะ มากด ชิป
Oh, God. This can't be real.
โอ้ เฮ้ย ไม่จริงหรอก เข้าคันไหนดี คันไหนแจมแจม แหมแจมแจม
Gotta focus on a car.
รถเมล์
Any car.
คันไหนก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้า
Okay.
ดูนะ ดูนะ
Steady breaths. Stay calm.
วู้ ฮู้ดึง
No biggie.
<laughs> รถเมล์กระโดด ไปต่อ
Okay.
โอเค
Just pick another car.
คันอื่น Audi TT RS โคตรเร็วคัน
All right.
นี้
I'm okay. Maybe try something with a passenger.
ฟังเสียงซะก่อน
Talk to somebody.
ต้องไปหาอะไรรถที่มีคนนั่งด้วย คุยกับใครซะหน่อย
Okay, I'm beginning to get the hang of this.
โอเค เข้าแท็กซี่
Never flagged down a taxi like this before. Boom! Yes!
Keep it down, buddy. Just drive the cab.
ขับรถไปเถอะ
Oh, right.
ใจเย็นลูกขับรถไปเถอะ ใช่มันจะมีคนขับ
Hi, I'm the driver.
Quit yapping and get me across town.
ก็ พาฉันข้าม
I'm just the same guy I always was.
เมืองด้วย อะไรประมาณ
I mean, that he always was. Or whatever.
ก็อะไรไม่รู้ แต่ว่าเรากลายเป็นคนขับ อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น quest นะฮะ ดูฟ้าผ่า
Oh man, now that's more my style.
โอ้โหนี่มันเป็นแนวของตูเลย เราก็ต้องเข้านะฮะอันนี้มันบังคับ เราก็เข้าไปในรถคันนี้ เพื่อทำภารกิจ เลยถ้าเป็นสีเหลืองนี่ภารกิจเนื้อเรื่องนะ
This is a car, sir, that says I have arrived,
รถคันนี้นะ มันบอ กว่าฉันมาถึง
and I came much faster than you.
แล้ว
But it's so damn powerful.
สามารถเร็วกว่าคุณได้
When am I going to drive a monster like this?
นี่มัน โคตรแรงเลยเนี่ยมันเหมือนกับ
Sir, the question isn't when am I going to drive it,
ปีศาจ สัตว์ประหลาดขับไปได้
but hey, ladies, who wants to go for a spin?
ก็ อะไรสักอย่าง นี่แหละมันบอกให้ขับ ก็ไปขับกันเถอะนะฮะเราก็พาไปขับรถผมไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่นั่งกับเรานี่เป็นครูสอนขับรถหรือเปล่า ตอนนี้เราก็เข้าสวมร่างคุณลุงนะฮะ
Oh, yeah.
ขับ Ford GT
This is the real deal. Way too much grunt for a green.
อ๋อนี่มันเป็นอะไรที่แจ่มมาก
You put us into some serious trouble.
แต่
Yes, sir. You certainly could.
อ๋อ Ford GT ดูดิ 100 กว่าไมล์แล้ว
I'm just going to floor it, okay? Go right ahead.
ไปข้างหน้าเลยอ๋อมันให้เราแซงนะฮะ20 คันเนี่ยเราขับช้าๆก็ได้นะอยากให้แซงง่ายก็มุมนอกเอา ดูดิอย่างแจ่มนะ Ford GT อ๋อเท่ต้องไม่มีเฮ้ย มัวแต่ดูรถมันไม่เชิงต้องแซงอ่ะมันแค่เฉี่ยวก็ พอ
Can I take it from your exuberant driving you'll be putting down a deposit? Still thinking about it.
อะไรไม่รู้แหละ แซงก็มุมนี้มันอาจจะขับไม่ชินนะเพราะว่า เรามองเห็นมุมคนขับอ่ะรถเรามันจะอยู่เยื้องไปหน่อยนึงตัวรถนะเราต้องกะให้ดีๆผมชินแล้วแหละ ขนาดชินแล้วนะยังชนแหลก <laughs> โหแซงไม่ได้ตรงนี้ ต้องเร็วด้วยนะไม่ใช่ว่าแซงแบบค่อยๆแซงนะ ผ่านแล้วฮะ เอ้ยขอโทษ ชน
Well, I'm not sold yet. How does she work?
เว้ยเรามาตรงไหน เนี่ย
Like she's on rails, sir.
On rails, huh? I know just the place.
เราต้องไปไหนเนี่ยโอ้ไกลโคตรกิโลกว่า นี่นะชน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  ซิ่งกันเลยดีกว่า แหม อุ้ย ดุจดังที่ผู้ชายหัวโล้นคนหนึ่งได้กล่าวเอาไว้นะฮะว่า ไม่มีอะไรน่าเศร้าเท่ากับจอมพลังที่ถูกขังอยู่ในกรงนะฮะโอ้ยโดนออดี้ทีชน
That may leave a dent. Oh, dear God!
ไอ้น่ะไปชนเขาไอ้โอ้ยชนโอ้โหชนกำแพง
Oops.
เละตุ้มเป๊ะ ไกลไหมเนี่ยไกลโคตรถึงโคตรโคตร อึ๊บ ดริฟยังสวยถ้ามองมุมนอกนี่โคตรสวยเลยนะเมื่อกี้ ยังเลี้ยวไปอยู่เฮ้ยฟอร์ด GT เลี้ยวดีว่ะ ลัด เฮ้ยหลบ ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเลยเปล่ายังอีกแยกนึง เบรกเบรกเบรก แล้วก็เบรก โอ้โหชันซานฟรานก็เป็นอย่างนี้นะฮะเป็นเนิน ยูฮู วิปี้ มันบอกให้เรากระโดด10 เมตรภายในเขตในแผนที่ก็ดูก็ได้นะเหินไปเลย
Oh,
โอ้โห ขับฟอร์ดทีไปบิน โอ้ย
okay, sir.
ไกล แรงแรงแรง
Let's head back to the office to discuss payment plans.
ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
Fine, fine.
มันบอกให้เราไปที่โชว์รูมนะฮะ
Let's get you.
Oh, thank you. Thank you.
We can still have some fun on the way.
ไอ้ที่นั่งมากับเราเริ่มหวาดเสียว <laughs> เห็นแล้วขับรถดุ ต้องเลี้ยวหน้านี่เฮ้ย ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงแซงค่อยๆไป เร็วดิ โดนยางรอ เพราะตรงนี้ต้องไปให้ทันเวลาด้วย โอ้โหแล้วรถโคตรปั่นเดี๋ยวนะ กด spacebar ดึงเบรก มือ ตู้รู้แล้วแต่รถมันคุมยาก
Sir, I don't think our insurers cover this kind of behavior.
เดี๋ยวผมขอมองมุมนอกแล้วกัน หูร่วงกระจกข้างร่วง สองข้าง อุ้ย มันคุมไม่อยู่นะฮะเห็นอย่างนี้ ไม่ใช่ผมเลี้ยวไปเองนะเมื่อกี้ มันตะเลิด ใคร drift รถเป็นจะเข้าใจ ชีวิตจริงแม่งไม่ได้ drift ง่ายแบบนี้ Need for Speed
Boy, this is fun.
โอเค
Are you having fun?
โคตรมันเลย
I'm having fun.
นายสนุกไหมฉันสนุกมาก ฉันก็สนุกเหมือนกัน โอ้โหไม่เอากำแพงลูกโอ้โหเป๋เมื่อกี้หลุดโค้งเลยนะ เขาเรียกไงสไลด์นิดนึง เหมือนเราเอา รถมา test มั้งเนี่ยตอน
Let's stop right there, shall we?
เนี้ย อยู่ตรงนี้เหรอมันอุ้ยสะดุด คือมันเป็นหลุมอะฮะเนี่ยมันก่อสร้างแล้วเราสลอนเรารถไปขับ โคตรดี เฮ้ยทันไหมเนี่ยอีกครึ่งนาที4 checkpoint ทันแน่ อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว drift เข้า โชว์โคตรเท่จอดพอดี
Hey, do you reckon it floats?
Sir,
นี่
I have a dozen employees and 2 ex-wives.
อะไรสัก อย่างเนี่ยบอก
The support payments alone.
มี ลูกมือเพียบนะฮะ
You are such a buzzkill.
โอเค แล้วไงต่อวะเนี่ย อ้าวหลุดออกมาเฉย
Oh man, this is awesome.
นั่นมันสุดยอด
Weird, but awesome.
แปลกแต่สุดยอด
Hold on. Where
เดี๋ยวก่อน
the hell's my car?
รถตูอยู่ไหนอ๋อเรา ต้องเข้าไปที่รถตัวเราเฮ้ยตัวกูอยู่
Where the hell's my body?
ไหน
I've got to try and find Jones.
ต้องตามหาโจร ก็เกมนี้ถ้าใครขี้เกียจขับรถนะก็ไปแบบสภาพนี้เอาเร็วกว่า นี่ไงรถเรา
Oh, come on. What's the deal here?
ต้องอะไรต่อเนี่ย
What the hell am I supposed to do now?
แล้วต้องทำอะไร ต่อ
Guess we're on our own. Just pray
เฮ้ย
Hold
มี
someone's watching over.
on.
รถซิ่งกัน
Those voices
มีตำรวจจับผู้ร้าย ดิ
are coming from that patrol car.
เฮ้ยเสียงนั้นมาจากรถตำรวจนั่น เหรอ
Okay, why not? You want me to help people?
เฮ้ยทำไม
I'll help people.
เนี่ยมันมีป้ายเขียนว่าให้ช่วยนะมันก็บอกเฮ้ยทำไมเราจะไม่ช่วยล่ะคือเราเป็นนักสืบอะเราก็ ต้องไปช่วยอยู่แล้วล่ะ
I've got to find that patrol car. Help them out however I can.
ต้อง ตาม ต้องหาไอ้รถคันนั้นนะฮะไอ้รถสายตรวจ แน่ quest ดาวเป็น quest ไล่จับผู้ร้ายนะฮะ เข้าสิงมันเลย
Stick with the Bob.
I'm trying, I'm trying.
เรากลายเป็นบ๊อบ นะฮะ
Any luck with the radio?
บ๊อบ
Nah, the mic's busted.
ขับรถกระจอกนะฮะตอนนี้
Can't call for backup.
I guess we're on our own. Just pray someone's watching over us.
โอเค เราก็ต้องไล่ผู้ร้ายนะฮะ จอดเฉย โอเค กดเกณฑ์น้องเกณฑ์นะฮะ
All right, hold tight, partner. I'm pulling out all the stops.
จับ
Drill him in.
Land 'em, gut 'em, fry 'em to supper.
ให้แน่นนะคู่หูเราจะไปไล่กระทืบมันแล้ว เฮ้ยออกรถได้
Time to help things along a bit.
ใครขี้เกียจขับรถไล่ นะผมแนะนำให้ทำงี้
All right, come on, Tanner. Pick a car, stop a bad guy.
มันบอกว่าให้เราไปเข้าสิงรถหยุดคนร้ายตอนนี้ผมอยู่ในคาดิแลก DTS ฉลับไปชนรถตำรวจ
Just need one vehicle, anything, and ram that guy off the road.
<laughs> ขับชนรถมาด้วยกันเองโคตรทุเรศ เฮ้ยบ้าจริงมันผิวโคตร โหมันผิวขนาดนี้แล้วเราจะชนยังไงเนี่ย เอ้ยผิดคัน ดูยากจัง เฮ้ยเอาดีเฟ้ยเอาดีเฟ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอันนี้นี่นี่ชนเลยนี่ เน้นเอาข้างหลัง
That idiot in front is trying to cut you off.
TPRS ตาม ชนอีกทีนึงอีกทีนึง แรงๆก็ทีนึงก็พังฮะ นีออน
I'm so sorry, sis.
เฮ้ยมันเลี้ยวไปไหน เนี่ย
For what?
ไม่ใช่มันเลี้ยวเข้าซอย อ๋ออร่อยเลยฮะเลี้ยวเข้าซอยไม่ใช่ละคนละเรื่อง นะ BTS แล้วกัน ชน ตุ้มแอล
You see, enthusiasm only goes so far.
เฟล
I was hoping enthusiasm and blind luck would be the right mix.
เอาไหมเอาไหมดันไปชนรถตำรวจพัง เฟลเลยเดี๋ยว เอง ขับที
Time to help things along a bit.
กูไม่ขับเฟ้ย มีอะไรใหญ่ๆให้มันบ้างไหม โอ้โหมีแต่นีออน
All right, come on, Tanner.
ฉลับ
Pick a car, stop a bad guy.
นี่ TPS นี่ ฉลับ
Just need one vehicle, anything, and ram that guy off the road.
ได้แค่ฉลับอะเซ็งเลย คันนี้มาเลี้ยวดีหน่อย จะไปไหน เอาข้างหลังตาม <laughs> ข้างหลังตาม สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย นีออนนีออน
Woo! This never gets old.
I'm sorry, son.
อุ้มล้อกระจาย
Now that's how to catch a fella.
อ้าว ผ่านฮะ
With a little help from concerned citizens.
<laughs> เป็นหน้าที่พลเมืองฮะ แล้วไงต่อมาเนี่ย ต้องกลับไปที่รถเรา
Look, John, you're angry.
เฮ้ย
I get that. I am too. But the stony silence routine is wearing real thin.
คือตูรู้มึง โกรธอะไรสัก อย่าง
We need to get back on top of this. Track Jericho down before he has time to bug out.
ไม่รู้เรื่องเลยดีฮะ ตอนนี้ต้องไปไหนเนี่ย
Jones! Hey, Jones!
ไอ้โจร มึงต้องไม่เชื่อแน่เลย
You won't believe it.
So you're talking again, huh?
พูดอีก แล้วเหรอหุบปาก
You shut up for so long, I figured you got brain damage.
เถอะ ก่อน ที่สมองจะมีปัญหา
Always trying to add something up without using your fingers.
Okay, jeez.
What the hell's gotten into you?
อะไรเนี่ย เราต้องไป
Sorry, dropped out there for a moment.
ซิงเกอร์ เฮ้ย
Quit zoning out on me.
โอ้โหเขาจอดให้เรากะจะเลี้ยวหลบ กลายเป็นว่าเลี้ยวชนเลย
Okay. Jericho's loose. We don't know where. What else?
Well, we know his escape wasn't a solo job.
Right. We're looking for a shooter capable of hitting a moving target from a chopper with an RPG.
Ex-military?
Probably.
Pilot says it was a chick. Dark hair, sense of style. Man, that has to narrow it down.
She's a professional.
เรากำลังจะพยายามตา มหา
5 will get you 10, she's vanished.
คน ที่มัน
And we need to move real quick to catch Jericho.
อะไรนะช่วยเจอริโก้นะ ฮะผู้หญิงคนนั้นน่ะที่
So we do it old school.
อยู่บนฮอ
Start turning over some garbage and see where the roaches lead us.
Okay, let's talk names. What about Jimmy Herrera?
San Quentin.
ฮึบ
Ordell Williams?
ยังรอ
Better break. He's out on parole.
รอดการ กระแทก
Not much, but it's a start.
อุ้ยกระโดดข้าม ถึงแล้วเป้าหมายของเรา ถึงยังวะ ถึงแล้วถึงแล้ว เรามาที่โรงตำรวจนะฮะ โรงพัก มีเขียนป้ายว่าเจอริโก้
Yeah, find Jericho.
ต้องหา เจอริโก้
That's what I gotta focus on.
ต้องตั้งใจ
What is wrong with you? Isn't that what we've just been saying?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พูดอะไรของมึงเนี่ย ประมาณนั้น
Okay, Jericho case board. Start from scratch. What do we know?
โอเค
Jericho's escape was well planned and he had help.
อันนี้เป็นแผนผังนะฮะ
Probably ex-military. He's still out there. Someone knows where he is. Some lowlife. So we'll use them to find him. Maybe with this thing I can do, we've got the edge.
แผนผังตอน นี้ เรามีแค่เจอริโก้นะฮะ เราก็บอกว่าเราได้อาวุธมาแล้ว ก็คือการเข้าสิงร่างนะฮะ ไปไหนต่อวะ เอากระเด็น ก็ออกข่าวนะฮะ
Gabby Denver. Coming up after the break, the hunt for Charles Jericho. We follow the trail of destruction left in the wake of his dramatic escape to the Where one brave officer was critically injured trying to apprehend the fugitive.
อ๋อข่าวเรานะฮะว่าขบวนที่ไปไล่กระทืบเจริโก้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งปางตายก็คือเรานะฮะ ตอนนี้เราได้ ซูมออกได้ละ
Maybe if I could hop a building. Or a whole block.
น่าจะกระโดดข้ามสิ่งก่อสร้างได้นะ
Whoa!
ว้าวตกใจ กลับเข้าไป ต้องไปที่ไอ้ตรงที่มันบอก หารถแจ่มๆสักคันไปหรือจะบินไปก็ได้นะเนี่ย มันให้ทำอะไรวะขับ800เมตรห้ามชน ขอรถแรงๆสักคันดิ แจ่มๆไหมโอ้โหไม่เอา แจ่มเอ๋ยแจ่มหนอไม่มีเลยหนอ เมืองนี้มันจะไม่มีรถแจ่มๆให้ตูขับเลยไงฟะ เฮ้ยหนอ ดูอีกสักหน่อยไม่มีเจอคันไหนก็เอา โอเค ไม่มีคันแจ่มๆเลยเอานี่แล้วกัน เดี๋ยววะเมื่อกี้เห็นอยู่ <laughs> โอ้ RS6 ไม่เอา RS6 ได้ไหม คันนี้แล้วกัน Charger SRT8 สีน้ำเงิน ก็ถ้าเรา ขับรถไปตรง
How about a little R&R?
ภารกิจเลย
Kick back and give myself time to think.
มัน จะใช้รถคันนั้นในการเล่นนะฮะจำเป็นนะบางทีอ่ะมันต้องแบบใช้ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกรถที่เร็วไป โอเค มันให้เราขับ800เมตรห้ามชนนะฮะมีเวลาให้40วิขับช้าขับเร็วไม่สน ขอให้ไประยะทางที่มันบอกให้ทันก็พอนะฮะ ก็ห้ามชนด้วย เนียนเฟ้ย กูอยากขับเร็วไม่ได้ได้ไง โอ้ยอย่าตะเลิดอย่าตะเลิดเรียบร้อยผ่านนะฮะ ตั้งไงต่อเนี่ย วิวพาวเวอร์นะฮะก็เป็นเหมือนเงินนะฮะ ไว้ซื้อของไว้อัปเกรดอะไรได้ เราบอกว่าให้เราไปที่โรงรถไปซื้อรถ โอ้ขับเร็วนิดเดียว ร้านรถเข้าไปเลย เอ้ย เข้า ก็จะมีรถให้เราซื้อนะฮะ ที่เป็นดาวนี่คือมาใหม่นะ เป็น new ตังตูมี 1,000 กับอีก 9 ซื้ออะไรได้วะ เจอ SRT 8 ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ โซสติส GXP Pontiac เอา Alpha ด้วยกัน 159 Ti โอเค เลือกรถคันนี้นะฮะ ก็หลังจาก เราออกมาจากโรงรถนะ มันจะมีเขียนข้างล่างเห็นไหมว่า you are driving นั่นคือรถที่เราเลือกอยู่ เวลาทุกครั้งที่เราออกมาจากโรงรถ เราก็จะขับรถคันนั้นมานะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไว้ลุยกันต่อนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะ ไว้ลุยกันใหม่ จริงๆก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะตัดคลิปเมื่อไหร่นะฮะ ก็พูดไว้งั้นแหละนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ